สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวัน ผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับแมนยูพบบาร์ลี่ เอริคเทนฮากลั่นผีโชว์ฟอร์มสุดเพอร์เฟกต์โดยข่าวนี้ครับเอริคเทนฮากกุนซือชาวดัตช์เปลี่ยนทีมมากถึง 8 รายจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดออกไปสยบเซาแธมป์ตัน 3-0 แต่ผีแดงยังเหนือกว่าทีมจากลีกวันชนิดเทียบกันไม่ได้โดยมาคัสแรชฟอร์ดนะครับอเลฮันโด การ์นาโชและคริสเตียนเอริกเซนนะครับสอยตะข่ายได้คนละ 2 เม็ดในขณะที่อันโตนี่ยิงลูกโทษไม่พลาดทำให้นายใหญ่สกินเฮดนะครับพาทีมกำชัยสกอร์ที่ท่วมท้นที่สุดนับตั้งแต่เขาคุมทีมมาสำหรับทีมนี้นี่คือคืนที่สมบูรณ์แบบเทนฮากเปิดปากกับสื่อหลังพาทีมชนะ 2 เกมติดต่อกันและยิงได้รวมกว่า 10 ประตูบวกกับคลีนชีทเราทำตามแผนได้ทุกอย่างเราชนะและเข้ารอบพร้อมทางได้ประตูที่ยอดเยี่ยม entertain แฟนๆดังนั้นเราจึงแฮปปี้เราเริ่มเกมได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ทันทีที่เรารู้ว่าได้ประตูจากแรชฟอร์ดเราก็เล่นกันได้ดีขึ้นเป็นเรื่องที่สนุกที่ได้ดูเกมแบบนี้และผมคิดว่าแฟนๆปลาบปลื้มเรามอบประตูที่สวยงามให้กับพวกเขาต่อผลงานของแรชฟอร์ดซึ่งกระทุ้งได้ 3 ประตูจาก 2 เกมกุนซือชาวดัตช์เมืองกังหันลมเอ่ยว่าเมื่อเรามีเขาอยู่ในทีมผมมั่นใจว่าเขาจะยิงประตูได้ซีซั่นก่อนเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับทุกคนแต่สุดท้ายเราได้แชมป์เราต้องการให้ได้อีกครั้งในปีนี้ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากไปครับขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ